สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านนะคะวันนี้ก็มีดิฉันวรรณาสุวัฒนเมธากุลค่ะก็ยังคงโดดเดี่ยวเดียวดายทุกถิ่นแล้วค่ะไม่รู้คุณสรายุทธให้ไปไหนนะคะก็คงต้องห่างกันสักพักค่ะกลับมาไรก็ค่อยว่ากันแล้วนะคะสำหรับรายการเล่าข่าวชาวบ้านวันนี้ก็ยังคงมีข่าวคราวมากมายนะคะที่จะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันในช่องของระนองแชนแนลช่องรอ26 TV ของคนระนองนะคะกับการดูทางจานส้ม IPM ค่ะรับชมกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะเวลาออกอากาศก็เป็น 8 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้าแล้วก็2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มออกอากาศซ้ำรับชมได้อีกครั้งค่ะในช่วงบ่าย2ถึงบ่าย3แล้วก็ตี2ถึงตี3ส่วนวันอาทิตย์นะคะเราก็จะนำข่าวในรอบสัปดาห์มาสรุปให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเราจะออกไปลันล่ากันนอกพื้นที่นะคะส่วนในอาทิตย์นี้จะไปที่ไหนเนี่ยก็ติดตามรับชมกันได้นะคะสำหรับข่าวแรกก็เป็นเรื่องของน้องๆโรงเรียนสตรีระนองค่ะเขาได้มีการจัดกิจกรรมอำลานักเรียนชั้นม.6 ค่ะลูกฝาข้าวสตรีระนองพร้อมใจกันจัดกิจกรรมให้รุ่นพี่เพื่อที่จะอำลานักเรียนที่สำเร็จการศึกษาและก็เพื่อที่จะอวยพรให้รุ่นพี่ประสบความสำเร็จในการศึกษาต่อไปค่ะ เมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะคะที่หอประชุมโรงเรียนสตรีระนองคณะกรรมการนักเรียนและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ของโรงเรียนสตรีระนองพร้อมใจกันจัดกิจกรรมปัดชิมให้กับรุ่นผีนักเรียนชั้นม.6 ที่จบการศึกษาจากโรงเรียนสตรีระนองเพื่อที่จะไปศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาในชั้นมหาวิทยาลัยโดยกิจกรรมในครั้งนี้ทางโรงเรียนสตรีระนองก็จัดขึ้นต่อเนื่องอย่างทุกปีจะจัดหลังจากนักเรียนชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 6 หรือว่าม.6 นะคะสอบเสร็จก็เพื่อเปิดโอกาสให้รุ่นน้องในสถานศึกษาได้มีการมอบดอกไม้และก็อวยพรให้รุ่นพี่เนี่ยได้สอบข่าวในระดับชั้นมหาวิทยาลัยได้ตามที่ต้องการค่ะ นายพรเทพแป้นแผดผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีระนองค่ะได้กล่าวว่าทางโรงเรียนสตรีระนองได้จัดกิจกรรมต่อเนื่องอย่างทุกปีซึ่งในปีนี้ก็มีนักเรียนในชั้นม.6 ที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาจำนวน201 คนในส่วนของนักเรียนที่กำลังจะศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่กรุงเทพมหานครหรือว่าจังหวัดอื่นๆตามที่ตัวเองต้องการก็เพื่อที่จะสร้างอนาคตแล้วก็กลับมาพัฒนาบ้านเกิดต่อไปก็ขออวยพรให้นักเรียนที่จบการศึกษาในปีการศึกษา 2555 ประสบความสำเร็จและก็พร้อมที่จะก้าวไปสู่รั้วมหาวิทยาลัยกันทุกคน ในส่วนของการเปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ในปีการศึกษา 2556 ก็จะเปิดรับสมัครในวันที่ 14 ถึง 18 มีนาคม 2556 โดยไม่เว้นวันหยุดราชการใดๆทั้งสิ้น ก็ฝากไปถึงผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนักเรียนนะคะที่สนใจจะมาเรียนที่โรงเรียนสตรีระนองก็มาสมัครกันได้นะคะ 14-18 มีนาคมค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายพรเทพแป้นเพชรผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีระนอง วันนี้โรงเรียนได้จัดกิจกรรม ปัจฉิมนิเทศให้กับนักเรียนชั้นม.6 โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อ ให้รุ่นน้องได้แสดงความรักความผูกพันต่อรุ่นพี่ และก็ได้ให้ ลูกศิษย์คือชั้นนักเรียนชั้นม.6 ได้อำลา ครูอาจารย์ที่สอน รวมทั้งได้ ปลูกฝังเพื่อให้นักเรียน กลุ่มนี้ซึ่งจะเป็นศิษย์เก่า ของเรียนอนาคตนั้นได้มีความรักความผูกพันต่อ สถานศึกษานะครับ ก็โอกาสนี้ก็ ขอ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับได้ดลบันดาลให้ ลูกว้าขาวของเราคือนักเรียนชั้นม.6 ทุกคนจงประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคน ครับโอกาสนี้ก็ใกล้จะขอ ประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักเรียนชั้นม.1 และม.4 ของโรงเรียนสตรีระนองนะครับ โดยรับสมัครตั้งแต่ วันที่ 14 ถึง 18 มีนาคม ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ สถานที่รับสมัครก็ใต้อาคาร 2 ของโรงเรียนสตรีระนอง สอบคัดเลือกนักเรียนชั้นม.1 ในวันที่ 23 มีนาคม สอบคัดเลือกนักเรียนชั้นม.4 ในวันที่ 24 มีนาคม ประกาศผล และรายงานตัว นักเรียนชั้นม.1 ในวันที่ 27 มีนาคม เวลา 9.00 น.ประกาศผลและรายงานตัวนักเรียนชั้นม.4 ในวันที่ 28 มีนาคม เวลา 9.00 น.มอบตัวนักเรียนชั้นม.1 วันที่ 6 เมษายน 2556 เวลา 9.00 น.มอบตัว นักเรียนชั้นม.4 ในวันที่ 7 เมษายน 2556 เวลา 9.00 น.สำหรับรายละเอียด หลักฐานเอกสารที่ประกอบการสมัคร ทางท่านผู้ปกครองสามารถดูได้จากเว็บไซต์ของโรงเรียนหรือ ประกาศนะครับที่แจ้งไปยังโรงเรียนต่างๆ และก็จะมีการติดประกาศ ป้ายไวนิลไว้ในบริเวณโรงเรียน ครับก็ขอบคุณ ท่านผู้ปกครองทั้งหลายที่ให้ความไว้วางใจโรงเรียนสตรีครับสวัสดีครับ
นางเนตรพิตตันกุลครูแนะแนวโรงเรียนสตรีระนองค่ะได้กล่าวว่าสำหรับวันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของนักเรียนชั้นม.6 ก็รู้สึกยินดีและก็ปลื้มใจนะคะที่เห็นลูกศิษย์ที่ตนเองได้สอนเนี่ยสำเร็จการศึกษาในระดับชั้นม.6 สำหรับโรงเรียนสตรีระนอง นักเรียนชั้นม.6 ก็สามารถที่จะสอบข่าวในระดับมหาวิทยาลัยที่สอบตรงและก็ข่าวโควต้าเป็นจำนวน 162 คน จากจำนวนนักเรียนทั้งหมด 201 คนก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของทางโรงเรียนสตรีระนอง และก็อวยพรให้นักเรียนทั้งหมดมีความประสงค์ ที่มีความประสงค์นะคะที่จะไปศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาก็ขอให้โชคดีแล้วก็ก้าวไปสู่รั้วมหาวิทยาลัยตามที่ตัวเองต้องการค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางเนตรพิษตันกุล ครูแนะแนวโรงเรียนเซียนองค่ะ สำหรับงานปัจฉิมนิเทศในวันนี้นะคะ เป็นวันสุดท้ายของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของเราค่ะ สามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัย โดยวิธีการรับตรงและก็โควต้า เป็นจำนวน 162 คน จากจำนวนนักเรียนทั้งหมด 201 คน คิดเป็น 80% ของนักเรียนทั้งหมดค่ะ เหลือแค่ประมาณ 40 คนเท่านั้นที่กำลังรอ admission นะคะ ส่วนการสอบตรงของมอ นักเรียนของเราสมัครสอบ 94 คน สามารถสอบได้ 50 คนค่ะ คิดเป็น 54% ของนักเรียนที่สอบ ถือว่าเป็นความสำเร็จของโรงเรียนของเราค่ะ สำหรับนักเรียนที่จะไปเรียนต่อทั้งหมดนะคะ ก็มีเป้าหมายที่ดีนะคะ แล้วก็คิดว่าทุกคนคงจะประสบความสำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทางด้านนางสาวจันทิมา สุภกุลวณิชประธานนักเรียนโรงเรียนสตรีระนองค่ะได้กล่าวว่าวันนี้ก็นับเป็นโอกาสที่ดีที่ตนเองและก็เพื่อนๆคณะกรรมการนักเรียนนะคะก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมให้พีพีชั้นม.6 แล้วก็ตนเองในนามของนักเรียนโรงเรียนสตรีระนองก็อวยพรให้พีพีที่จบม.6 ไปแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จในการศึกษาต่อไปแล้วก็ให้พีพีเนี่ยกลับมาเยี่ยมโรงเรียนบ้าง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันทิมาสุภกุลนิตเป็นประธานโรงเรียนสตรีระนอง ดิฉันวันนี้ดิฉันก็ได้มาจัดงานปัจฉิมนิเทศให้สำหรับพี่ม.6 นะคะ ดิฉันก็ขออวยพรให้พี่ม.6 สำเร็จการศึกษาไปได้ด้วยดี เข้ามหาวิทยาลัยดีๆ ว่างๆก็กลับมาเยี่ยมโรงเรียนสตรีระนองบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ
นายสปิริตพันลำยองและนางสาวเจนจิราวงศรีนานักเรียนชั้นม.6 ของโรงเรียนสตรีระนองค่ะได้กล่าวว่ารู้สึกหดหู่ที่วันนี้เป็นวันสุดท้ายในการที่จะ อยู่ในรั้วฝาข้าวแห่งนี้รู้สึกว่ามีความผูกพันกับโรงเรียนนี้มากก็ต้องขอบคุณอาจารย์ผู้สอนทุกท่านและก็ขอบคุณเพื่อนๆน้องๆที่ร่วมกันจัดกิจกรรมปัจฉิมให้ ตนเองแล้วก็เพื่อนๆซึ่งก็จะสัญญาว่าเมื่อสำเร็จการศึกษาก็จะกลับมาพัฒนาจังหวัดระนองอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะนี่ก็เป็น เรื่องของน้องๆนะคะที่จบการศึกษาม.6 นะคะที่โรงเรียนสตรีระนองแล้วก็รุ่นน้องก็มีการจัดงานปัจฉิมให้กับพีๆเป็นการอำลาและก็อวยพรให้กับน้องๆที่จบม.6 เนี่ยไปเข้ารั้วมหาวิทยาลัยนะคะก็ให้ประสบความสำเร็จกันทุกคนแล้วก็อย่าลืมกลับมาพัฒนาจังหวัดระนองของเราด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายสัปปิริตพลำยอง ชื่อเล่นชื่อแอคชั่นครับ
สวัสดีค่ะ เจนจิราวงศรีนาคนะคะ ชื่อเล่นชื่อเจนค่ะ
ครับ วันนี้ก็ที่โรงเรียนของเราก็มีงานปัจฉิมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนสตรีระนองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็รู้สึก เป็นเกียรติและดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ว่าได้เข้าร่วมในงานนี้ ก็ งานนี้ก็เป็นงานที่ส่งท้ายของนักเรียนชั้นม .6 ที่ว่าก่อนจะไปศึกษาในระดับชั้นอุดมศึกษา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็บรรยากาศของงานก็ คึกคื้นแล้วก็เต็มไปด้วย
รอยยิ้มแล้วก็น้ำตาค่ะ ทั้งความอบอุ่นแล้วก็ความสุขนะคะค่ะ
ครับ
แล้วก็ ในโอกาสนี้นะคะ จะมีวันนี้ไม่ได้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ โรงเรียนเซียนองค่ะ โรงเรียนแห่งความรู้ สอนทั้งความรู้และก็การเป็นคนดีนะคะ ขอขอบคุณคุณคณะอาจารย์คุณครูทุกท่านนะคะ ของโรงเรียนเซียนองที่สอนให้ความรู้ และก็ให้ในเรื่องของความเป็นคนดีมีคุณธรรมด้วยค่ะ ค่ะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวฟ้าขาวที่รักทุกคนนะคะ
และสุดท้ายด้วย
ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนระนองแชนเนลนะคะ ที่มาทำข่าวในวันนี้ค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ
โอเค ก็ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
มาดูข่าวต่อไปกันนะคะเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศาลจังหวัดระนองค่ะเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ค่ะช่วงเช้าเวลาประมาณ 9 นาฬิกานายวิรัตชินวินิตกุลเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมพร้อมโดยนายนิรัตจันทพัฒน์อธิบดีผู้พิพากษาภาค 8 และคณะก็ได้ลงพื้นที่มาตรวจเยี่ยมศาลจังหวัดระนองและก็ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดระนองค่ะในส่วนที่ทำการของศาลเยาวชนและก็ครอบครัวของจังหวัดระนองได้ใช้พื้นที่ของศาลจังหวัดลังเกานะคะซึ่งก็มีอายุการใช้งานมานานแล้วมีสภาพชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมากก็เลยทำให้ไม่สะดวกทั้งผู้ที่ปฏิบัติงานและก็ผู้ที่มาติดต่อก็เลยต้องมีความจำเป็นในการที่จะซ่อมแซมปรับปรุงใหม่โดยได้อนุมัติงบประมาณในการปรับปรุงประมาณ 20 ล้านบาทซึ่งก็จะดำเนินการปรับปรุงโดยทันทีนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของการลงตรวจพื้นที่นะคะของทางเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมที่ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศาลจังหวัดระนองนะคะแล้วก็เห็นความทรุดโทรมของศาลเยาวชนแล้วก็ครอบครัวจังหวัดระนองก็เลยมีการอนุมัติงบประมาณในการซ่อมแซมด่วนเลยนะคะ 20 ล้านบาทซึ่งก็คาดว่าน่าจะเริ่มลงมือการสร้างทันทีส่วนจะเสร็จเมื่อไรเนี่ยก็ต้อง ติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ มาดูข่าวต่อไปก็เป็นเรื่องของตำรวจภูธรเมืองระนองจัดโครงการอาสาสมัครป้องกันอาชญากรรมในชุมชนค่ะโดยสถานีตำรวจภูธรเมืองระนองร่วมกับประชาชนในพื้นที่ฝึกอบรมโครงการอาสาสมัครป้องกันอาชญากรรมในชุมชนเพื่อเป็นการป้องกันปราบปรามปัญหาอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นในชุมชนค่ะเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ช่วงเช้าเวลา 8 นาฬิกานะคะที่ศาลาอเนกประสงค์หมู่ 5 ตำบลบางริน อำเภอเมืองจังหวัดระนองก็มีประชาชนผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นประมาณกว่า 60 คนค่ะก็มารวมกันฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่ชุมชนของตัวเองโดยมีนายนิด ขออภัยค่ะนายนิดอุ้ยเต็กเข่งประธานกรรมการคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองระนองเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการโดยโครงการนี้นะคะทางสถานีตำรวจภูธรเมืองระนองก็จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือนค่ะเป้าหมายก็คือจะอบรมอาสาสมัครป้องกันอาชญากรรมในชุมชนทุกชุมชนในเขตความรับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรเมืองระนองและก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนอาสาสมัครชุมชนและก็ท้องถิ่นเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับกิจการของตำรวจในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมตามนโยบายการบริหารราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและเป็นการสร้างความศรัทธาให้เกิดกับพี่น้องประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ นายนิดอุ้ยเต็กเคงค่ะประธานกรรมการคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองระนองก็ได้กล่าวว่าตนเองในฐานะที่เป็นประธานกตตร.หรือว่าคณะกรรมการตรวจสอบแล้วก็ติดตามการบริหารงานของตำรวจนะคะก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทางสถานีตำรวจภูธรเมืองระนองได้จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะนำความรู้ในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในชุมชนรวมถึงปัญหาอื่นๆอย่างเช่นปัญหายาเสพติดโดยการปฏิบัติงานของตำรวจให้ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางแล้วก็ส่งเสริมให้ประชาชนชุมชนท้องถิ่นเนี่ยมีความรู้สึกว่าเป็นเจ้าของและมีส่วนร่วมในการป้องกันปัญหาปราบปรามอาชญากรรมทุกมิติค่ะ
เรียนท่านประธานกตตรสถานีตำรวจภูธรเมืองระนอง ท่านนิดอุยเต็กเก่ง กับผม พันตำรวจโทวัชรินทร์ หนูหลง สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองระนอง ในนามผู้จัดการฝึกอบรมประชาชนตามโครงการอาสาสมัครป้องกันอาชญากรรม สถานีตำรวจภูธรเมืองระนอง ขอขอบคุณท่านประธานที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันอาชญากรรม สถานีตำรวจภูธรเมืองระนองในวันนี้เป็นอย่างสูง เนื่องจากในสภาพสังคมในวันนี้ปัญหาอาชญากรรมและปัญหายาเสพติด นับวันยิ่งทวีความรุนแรงและมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆการที่จะให้เพียงเจ้าหน้าที่ตำรวจเพียงฝ่ายเดียว ในการทำหน้าที่ป้องกันและแก้ไขปัญหาอาชญากรรมและปัญหายาเสพติดนั้น คงจะยากเป็นอย่างยิ่งที่จะประสบความสำเร็จ ถ้าประชาชนในพื้นที่ ไม่ได้ให้ความร่วมมือและเข้ามามีส่วนร่วมในกิจการของตำรวจ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอาชญากรรมปัญหายาเสพติดและปัญหาอื่นๆที่เกิดขึ้นในชุมชนของตนเอง ดังนั้น เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนอาสาสมัครชุมชนและท้องถิ่น เข้ามามีส่วนร่วมในกิจการของตำรวจในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม ตามนโยบายบริหารราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้มีผลในการปฏิบัติอย่างแท้จริง พร้อมทั้งเกิดประโยชน์ในการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม และเป็นการสร้างความศรัทธาให้เกิดกับประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในการนี้สถานีตำรวจภูธรเมืองระนองโดยการนำของท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองระนองนะครับพันตำรวจเอกสมกเนโพสี จึงได้จัดทำโครงการอาสาสมัครป้องกันอาชญากรรมสถานีตำรวจภูธรเมืองระนองขึ้น เพื่อให้ประชาชนในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอาชญากรรม ปัญหายาเสพติดที่เกิดขึ้นในชุมชนของตนเองและชุมชนรอบข้าง ภายใต้หลักที่ว่า ตำรวจคือประชาชน และประชาชนคือตำรวจคนแรกของสังคม บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอกราบเรียนท่านประธานกล่าวให้โอวาท และกระทำพิธีการเปิดฝึกอบรมโครงการอาสาป้องกันอาชญากรรมสถานีตำรวจภูธรเมืองระนองต่อไปครับ
ทางด้านพันตำรวจโทเสกสรรแก้วสว่างรองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองระนองก็ได้กล่าวว่าในส่วนของสถานีตำรวจภูธรเมืองระนองโดยมีพันตำรวจเอกสมคเนโพซี่ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองระนองก็ได้ริเริ่มโครงการอาสาสมัครป้องกันอาชญากรรมในชุมชนตนเองก็ได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้จัดโครงการดังกล่าวให้ครบทุกชุมชนในเขตของความรับผิดชอบของทางสถานีตำรวจภูธรเมืองระนองซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะจากพี่น้องประชาชนในชุมชนและก็ในท้องถิ่นซึ่งโครงการนี้นะคะก็จัดที่ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ 5 ตำบลบางรินอำเภอเมืองจังหวัดระนองหลังจากที่ได้จัดโครงการแด่ไทยแลนด์นะคะที่โรงเรียนเอกสินรัฐพัฒนาเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการต่อเนื่องค่ะแต่ว่าจะเน้นที่พี่น้องประชาชนในชุมชนในท้องถิ่นเป็นส่วนใหญ่ในการจัดโครงการครั้งนี้ก็มีกรรมการกตตร.เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดโครงการครั้งนี้ด้วยแล้วก็โครงการดังกล่าวจะจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีค่ะให้ครบทุกชุมชนทุกหมู่บ้านแล้วก็ในเขตของความรับผิดชอบของทางสถานีตำรวจภูธรเมืองระนองค่ะ
ว่าจะมี
2 1ครับ
9 สภ.
ครับนี่เป็น
นะครับ ทุกสภ.ก็จะมีกกตร.และการแต่งตั้งภาคประชาชน
โครงการที่ 2 ของ สถานีตำรวจภูธรเมืองระนองนะครับในการหาความร่วมมือกับ
แต่กกตร. ตำรวจไม่มีเวลาแล้วครับว่าที่จะมา
ประชาชน
อบรมท่านหรือเรียนให้ท่านทราบว่า
ซึ่งโครงการแรกเนี่ยผ่านไปแล้วก็คือโครงการครูแดโดยการจัด
ท่านเป็นกกตร. มีบทบาทหน้าที่อะไร
เจ้าหน้าที่ตำรวจ
นะครับ
ไป
ผมจะเป็นผู้บรรยายแล้วก็ไปแนะนำชี้แนะให้แก่กกตร.
ให้ความรู้กับเด็กและเยาวชนตามโรงเรียน ในการป้องกัน
นะ ของทุกสภ.ให้ทราบว่า
ไม่ให้เกิด
กกตร.มีหน้าที่และบทบาทอะไร
ป้องกัน การแพร่ระบาดของยาเสพติด
ที่จะ ช่วยเหลือประชาชนยังไงกกตร.
นะครับซึ่งได้ดำเนินการอยู่แล้วก็จบไปแล้วในบางโรงเรียน
ก็ ได้ประสานในท้องที่นะฮะเพื่อที่จะจัดชุมชนเพื่อขึ้นไป
นะครับอันนี้คือโครงการที่ 2 ก็คือโครงการหาความร่วมมือนะครับในการป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่
สู่โรงพัก นะ ส่วนโรงพักกกตร.ต้องดูแลเรื่องเจ้าหน้าที่นะฮะให้ความเป็นธรรม
ของสภ. เมืองระนองโดยวันนี้นะครับได้มีโครงการที่ตำบลบางลิ้น
แล้วก็เป็นการต้อนรับประชาชน ให้เราสามารถประสานกันได้
โดยการนำ
ก็อย่างเมื่อสักครู่ท่านประธาน
ชาวบ้าน นะครับอาสาของ
ได้แจ้งทราบว่า
ตำบลบางลิ้น
ตำรวจเรามีน้อยครับ
มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการป้องกันอาชญากรรม
นะแต่ขณะนี้ก็เท่าที่ผมพอทราบมาได้
และในบางครั้ง
ประสานจากการ
เราก็ต้องใช้กำลัง
ประชุมทางกกตร. กรุงเทพนะครับ
ส่วนนี้นะครับ ซึ่งได้รับการอบรมแล้ว
ก็ ทราบว่าขณะนี้เรามีการ
มาออกตรวจร่วมกับ
เพิ่มจำนวนตำรวจเพิ่มมากขึ้นนะฮะกำลังมากเพิ่มขึ้นเพราะประชากรเราก็เพิ่มขึ้น
สถานีตำรวจภูธรเมืองระนอง ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีในสภาวะ
นะฮะ ถ้าว่าพี่น้องประชาชนทุกท่าน
ปัจจุบันนี้กำลังของข้าราชการตำรวจมีจำนวนน้อยนะครับจึงมีความจำเป็นที่จะต้องแสวงหาความร่วมมือ
พร้อมกันที่จะมาช่วยเหลือทางสังคม ทางกกตร.
นะครับกับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่าน
ประชาชนในการออกตรวจ
นะฮะ
ซึ่ง
ส่วนที่ทาง
หลายครั้งนะครับที่เรามีภารกิจเยอะ
คณะกรรมการตำรวจแห่งชาตินะฮะ
นะครับ อย่างเช่น
มีนโยบาย
มี
เรื่องการปราบปราม
การชุมนุมประท้วง
นะฮะแล้วก็
ซึ่ง
ประสานงานเรื่องยาเสพติด
ตำรวจนะครับ
ขณะนี้ยาเสพติดมีไป
จะต้องไป ปฏิบัติหน้าที่นอกพื้นที่นะครับ
ทั่ว
ก็ได้กำลังพวกนี้นะครับ ชาวบ้านมาช่วยออกตรวจ
ทุกชุมชนที่
กับตำรวจซึ่งมีอยู่จำนวนน้อยมากนะค่รับก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ
ไม รู้ว่าเราจะแก้ไขยังไง นะฮะก็ต้องอาศัยขอให้
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของการจัดโครงการอาสาสมัครป้องกันอาชญากรรมในชุมชนนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะที่เป็นการรวมกันระหว่างพี่น้องประชาชนในชุมชนในท้องที่แล้วก็สถานีตำรวจภูธรเมืองระนองนะคะรวมกันจัดฝึกอบรมโครงการอาสาสมัครป้องกันอาชญากรรมในชุมชนก็เพื่อเป็นการป้องกันปราบปรามปัญหาอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นรวมไปถึงปัญหาอื่นๆอย่างเช่นปัญหายาเสพติดด้วยนะคะถ้าเป็นการรวมมือรวมใจกันปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะลดหน่อยลงแล้วก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้กับทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะคะที่ทางตำรวจภูธรเมืองระนองจัดขึ้นและก็จะจัดกันเป็นประจำนะคะให้ครบทุกเคสความรับผิดชอบของทางสถานีตำรวจภูธรเมืองระนองค่ะ นั่นก็เป็นข่าวที่นำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะคะส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตั้งจานส้ม IPM นะคะก็สามารถที่จะติดตั้งได้นะคะโดยไปที่ร้านที่เขามีการจำหน่ายจานดาวเทียมติดตั้งจานดาวเทียมก็มีหลายร้านในจังหวัดระนองนะคะ หรือว่าจะมาที่ระนองแชนแนลก็ได้นะคะเราก็จะประสานให้คุณผู้ชมก็จะได้รับชมรายการดีๆทั่วโลกที่มีมากกว่า120ช่องและที่สำคัญก็มีช่องของระนองเรานี่แหละค่ะ TV ของคนระนองช่อง226กับระนองแชนแนลก็สามารถที่จะติดตามรับชมข่าวสารได้ต่างๆมากมายทั้งเรื่องการเมืองเรื่องกีฬา เรื่องสุขภาพเรื่องท้องถิ่นเรื่องชุมชนปัญหาอะไรต่อมีอะไรนะคะข่าวถูกเรื่องที่เกิดขึ้นในจังหวัดระนองนะคะก็จะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันส่วนคุณผู้ชมเองก็เช่นเดียวกันนะคะอยู่ในพื้นที่ในและต้องการจะแจ้งข่าวสารให้เราได้รับทราบหรือว่าต้องการจะแจ้งข่าวให้เราไปทำข่าวเนี่ยก็ติดต่อมาได้ที่ทีมงานของระนองแชนแนลเราก็จะมีผู้สื่อข่าวมืออาชีพแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะคะเพื่อที่จะลงพื้นที่ไปรวมถึงเรื่องของการถ่ายทอดสดด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานในองค์กรในต้องการจะให้เราถ่ายทอดสดเพื่อที่จะเผยแพร่ไปทั่วโลกทางจานส้ม IPM เนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมแล้วก็ติดต่อแจ้งมาได้นะคะตามหมายเลขโทรศัพท์ด้านหลังนี้ละค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะก็ให้คุณผู้ชมพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมารับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันต่อค่ะ
ปฏิวัติการรับชม TV ที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999